สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผมสวัสดีตอนเช้านี้ครับ ครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมมาเยียน บ้านของอาจารย์อยู่เฉลิมพระเกียรติครับผมโคกหัวเสือครับพี่น้อง หลายปีแล้วครับตั้งแต่โควิด เข้ามาดังยังบ่ทัน มาปะมาพ้อจักเทื่อ ครับผมอยู่โคกหัวเสือมาเยี่ยมครับยายแย้มบันยายแย้ม พี่น้อง ได้มาเยี่ยมมาเยียนมายามถามข่าว ว่าเป็นจังไดเนี่ยครับพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศทางนอกครับผมทางนอก เบิ่งบรรยากาศครับโอ้ยเราก็ปลูกผักปลูกนางหลายอยู่ ทางนอกทางบ้านมาหอดบ้านมาหอดจอดถึงนะครับพี่น้องบ้าน อาจารย์ผู้เป็นพาเหตุพาสร้างพาทำ ไอ ธุรกิจตั้งแต่สมัยโควิดยังบ่ทันมาครับ พี่น้อง อ่ะมื้อนี้ก็มาฮอดบ้านเพิ่นแล้วก็สิพาไปเบิ่ง ไปถามข่าวคุณยายเฒ่าผู้อยู่ไออันนี้ผู้หนึ่ง ผู้ โอ้ยมาฮอดสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่พราวนี่แม่พราว
สวัสดีค่ะ
แม่พราวไอ้ผู้เพิ่น
ตาลี
เนี่ย <laughs> ครับผม อันนี้คุณยายสวัสดีครับคุณยายเจ้าของเฮือนคุณยายเจ้าของเฮือนโอ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้ยายอยู่มันขวัญยืนนี่แข็งแรงแข็งแรงเด้นี่โอ้ยบ่ได้ปะได้พ้อกันจักเทื่อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หลายปีแล้วเนาะคุณยายเนาะ
เออ
หลายปีแล้วตั้งแต่โควิดมาเนาะ
หลายปีแล้วถามแต่ข่าว
ถามแต่ข่าวถามแต่นี่กัน
เออ
บ่ปะหน้ากันจักเทื่อ
นั่นก็อยู่ไหม อยู่
โอ้ยสุขภาพแข็งแรงเด้คุณยายนี่
มาปลูกให้ฟังเหรอ เออเขาว่าเอารกหมูให้คอยอยากกินรกหมูน่ะ
นะพี่น้องเอ้ยไปสิพาไปอันนี้เบิ่ง
อะไรรกหมู กินรกหมู
บรรยากาศข้างนอกของอาจารย์เพิ่นยังอันนี้อาจารย์ผู้เพิ่นพาสร้างพากอพาเฮ็ด ไอ้ธุรกิจ ไอ้ อาหารเสริม ตั้งแต่สมัยยังบ่ทันมีโควิดโอ้เบิ่งเล่าปลูกผักปลูกนาง ปลูกผักไร้สารพิษพี่น้อง ปลูกผักไร้สารพิษ ปลูกผักหลายดีนี่คุณยาย ยายเราก็มัน นะ ปลาผักปลาพริก อาจารย์เราปลูก ของน้ำ สะดวกสบายเนาะ ว่า
บ้านนี้มันย่างบ่ได้แล้ว
ครับ
มันนี่
เป็นยังไง
นี่ เอวนี่
เอว
มันเศร้าเด้อ
ครับ
เจ็บอยู่
แต่ก็ไข้กว่าไข้
แต่ว่าใครก็
ไข้กว่าแต่ก่อน
แต่ก่อน
ครับ
เขาสิบ่ได้โจมฉี่โจมเหี่ยว
<laughs> ถาม
เดี๋ยวนี้ว่างไม่เท่าได้แล้ว
วางไม่เท่าได้แล้ว ถามแต่อาจารย์เรื่อยเด้ครับ อาจารย์เพิ่นโทรไปหายามใดแต่ผมบ่ได้โทรอาจารย์โทรไปหาถาม
แต่ว่า นี่ตาแม่ก็เสียและเด้
ครับ
อันบ่ได้ไปหาหมอ
ครับ
ไปหาอยู่เทื่อนึงมันเป็นวิน
เป็นวิน
ไปเจ็บผู้
ครับ
ไปเจ็บผู้แล้วก็เป็นวินมานี่แล่นมาจงหมอองค์น้ำนั่น
อ่า อ่า อ่าอ่า
พอดีแม่ปีนั่งอยู่หั่น
อ่า
แม่ปีแม่ปี
เออ
ข้อยเป็นวินอยู่หั่น
ครับ
จองหมอองค์หมอองค์สิพาไปไหม
เออ
จองจนจะแขนสิขาดได้มัน
<laughs> องค์สิพาเรียน
องค์สิพาแลน
<laughs> เวลาเป็นวินเดี๋ยวองค์สิพาเรียน
มีไหม อีแม่อีแม่ว่างว่างว่างหมอองค์
เออครับ
บ้านนี้เราก็เจน้ำตีอาบให้บ้านนี้
ครับเออ
เจ้าคนย่อกันมาพี่
เออ
จังได้ไปเอาหาหมอได้เดี๋ยวจังได้หลาน ไล่ไปทั่วที่บโลด
ครับ
หลาน
เออ
แม่เขาโรงพยาบาล
อืม โอ้ย บ่ได้เป็นจังไดแน่เนาะวะ
บ่ได้ไปหาหมอแล้วก็ กินแต่ของเจ้าของนี่ล่ะ
ครับ คือกันเด้นั่นแม่บ้านกับบ้านนะ3 ปีแล้วเด้ครับตั้งแต่โควิดบ่ได้ไปหาหมอจักเทื่อเขาก็เจ้าพามาตามให้ไปหาก็บ่ยอมไป ครับ
ยาฉีดก็บ่ฉีดนำเขาเด้
เออ บ่ได้กินบ่ได้ฉีดนั่นแหล้วมื้อก่อนเพิ่นให้ไปตรวจตาบ่ยอมไปอีก
อันนี้ตามันเป็นต้อหินมันก็
ครับ คือกันนี่ดิ
หมอเขาบ่เฮ็ดให้
ครับเออ
ตัวจังไดมันก็บ่เฮ็ดแหม
<laughs> ครับเพิ่นบ่หมอก็บ่เฮ็ดให้
ข้างนี้ข้างนี้มันก็บ่เชื่อ
ครับ เพิ่นไม่ ยายเพิ่นว่าเฒ่าแล้วเพิ่นก็เลยบ่เฮ็ดให้นะว่าผมว่า ครับ เฮ็ดหยังกันอยู่น้อทางในน้อ สายไปอยู่สายเบิด ไม่ ครับผมครับนี่หวัดดีหวัดดีครับอาจารย์หวัดดีครับอาจารย์ ครับอาจารย์ผู้เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างประกอ ไอ้ ผลิตภัณฑ์
วิดีโอก็บ่บอกกัน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับผม ครับ ก็ได้มาปะมาพ้อหลายปีแล้วครับบ่ได้ปะพ้ออาจารย์จักเทื่อครับ3 ปีตั้งแต่โควิดมาครับ โอ้ยบ่สัตว์อาจารย์ ถ่ายวิดีโอ
หันไปทางไหนเนี่ย
ลง YouTube ด้วยครับเอ้ย
เดี๋ยวจะหาเห็ดไปจุดที่
เอาเป็นหยังครับ ก็เดี๋ยวสิสัมภาษณ์อาจารย์จักหน่อยครับ ว่ามาพบมาปะมาพ้อมาสดๆบ่มีคลิปบ่มีอันนี้ดอกนี่
มาสดๆเลยบ่
ถามสดๆเลย ถามจริงๆมื้อนี้
ผลิตภัณฑ์โสมแดง
ครับนะมื้อนี้เอิ้นลูกทีมมาเฮ็ดหยังเนาะอาจารย์เนาะ
มา แนะนำ ไออาหารชูกำลังสำหรับพืชชีวภาพ 100%เนี่ยผลงานของโสมแดง
ผลิตภัณฑ์โสมแดงครับ
เป็นชีวภาพ
เบิ่ง
100%
ครับพี่น้อง นี่แหละมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งมาเบิ่งว่าอาจารย์เพิ่นมีหยังแนะนำเนี่ยครับ
เนี่ย
ว่ามีอาหารเสริมของพืช อาหารเสริมของคน
อาหารพืช
<laughs> อาหารเสริมของพี่น้องที่บ่
อาหารพืชอาหารคน
อาหารคนที่บ่เคยฮู้
เป็นสมุนไพร 100%
บ่เคยปะบ่เคยพ้อแต่ผม
นี่ค่ะ ผลงานค่ะ
ก็อยู่กับนี่ตลอดแหละครับ ตั้งแต่ก่อนโควิดมา อาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างพาติดตาม
อาหารเสริมเสริมอาหารทั้งคนทั้งพืช
อาหารเสริม ได้อยู่ได้กินสุขภาพแข็งแรงก็ย้อนตัวนี้แหละครับผม
เป็นสมุนไพร
ครับเป็นสมุนไพรครับสมุนไพรเสริมอาหารครับ
สมุนไพรจีน
อาหารเสริม
เสริมอาหารอาหารเสริม
ครับเบิ้ง อาหารเสริมครับผม ครับแมนอยู่ครับ
นี่ค่ะทั้งของพืชทั้งของคน
อันสิเว้าหยังก็ยังบ่ทันอันนี้ดอกเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ จบเท่านี้ก่อนครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามีดีๆ เดี๋ยวสิมาบอกพี่น้องครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ